สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ ดูวันนี้พี่อ้อยพามาดูต้นคริสติน่าคริสติน่านะคะ พี่อ้อยเอ่อตัดยอดเขาไปเนาะ ตอนนี้แตกยอดอ่อนเยอะเลยค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะ พี่อ้อยตัดยอดไปได้ประมาณ อ่า สองอาทิตย์เนาะ ก็แตก แตกใบอ่อนนะคะ แตกยอดอ่อนๆนะ สีแดงๆเลยนะคะ เยอะเลยนะ อันนี้เป็นยอดอ่อนรุ่นที่แล้วนะคะ เป็นรุ่นที่แล้วที่เพิ่งตัดไปเนาะ อัน อันที่เห็นนี่ก็จะเป็นต้น ต้นหลังนะคะ พี่อ้อยจะบอกว่าน่าทานมากๆ <laughs> สวยงามน่าทานมากๆ เขาบอกว่าเป็นไม้มงคลนะคะ อ่า ทำให้จิตใจสงบอะไรประมาณนั้นเนาะ ก็พี่อ้อยพามาดูต้นไม้เนาะ วันนี้ไม่มีอะไรมากมายนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบพี่อ้อยก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปทักทายพูดคุยกันนะคะ เออ พี่อ้อยจะบอกไว้อีกอย่างหนึ่งเนาะ ช่วงนี้นะคะ อ่า ไปบางคลิปนะคะ พี่อ้อยอาจจะแค่ อ่ากดไลค์ให้นะคะ แต่จะไม่ได้บอกว่าพี่อ้อยกดไลค์ให้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วการคอมเมนต์ยืดยาวเนาะตอนนี้จะมีปัญหานะคะ คือหลายๆช่องก็จะโดนกันเนาะและอีกอย่างหนึ่งอ่ะคลิปถ้าไม่ลงคลิปใหม่อ่ะพี่อ้อยจะดูให้ก็พี่อ้อยจะกลับไปหาก็ประมาณหนึ่งเที่ยวหรือสองเที่ยวเท่านั้นนะคะพี่อ้อยจะไม่ดูซ้ำๆซ้ำๆตลอดนะคะ เพราะว่า มีเมลเตือนมานะคะว่าเป็นการปั่นวิวกันนะคะโดนกันหลายหลายคนเลยนะคะตอนนี้ก็ต้องระวังตัวเนาะถ้าเราคิดว่าเรารักในการทำช่องเราก็ต้องทำคลิปนะคะขยันขยันนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ